สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์นะครับที่คว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานนะครับรางวัลทายาทสุนทรภู่นะครับในการประกวดกลอนสดประจำปี 2566 นะจัดโดยสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยนะครับและนี่คือทีมลูกแม่มูลนะครับสวัสดีครับทีมลูกแม่มูลครับ
สวัสดีครับ
ครับซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับก็คือท่านอาจารย์กมลวัฒน์เล็กนาวานั่นเองนะครับวันนี้อาจารย์จะให้เกียรติในการพูดคุยกับเราด้วยแต่เบื้องต้นขออนุญาตมาทำความรู้จักกับน้องๆนักศึกษาว่าชื่ออะไรกันบ้างเชิญครับคนแรกครับ
ครับทีมนะครับนายกฤตนนท์ศรีโพคาชั้นปีที่2ครับสาขาภาษาไทยและการสื่อสารครับ
บีมสิริกัญญาสาหินกองค่ะ สาขาภาษาไทยและการสื่อสารชั้นปีที่ 3 ค่ะ
ขวัญขวัญชัยมโนศรีครับสาขาภาษาไทยและการสื่อสารชั้นปีที่3ครับ
สังนะครับนายอรินชัยทองมา ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเอกสังคมศึกษาชั้นปีที่3ครับ
ค่ะอาจารย์ตุ่นเป็นยังไงบ้างความสำเร็จของเราในเวทีระดับชาติรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจมากค่ะแล้วก็ยินดีกับเด็กๆทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนมีความพยายามค่ะเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยเราลงแข่งขันมาเป็นปีที่3ค่ะซึ่งรางวัลก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จตามที่เด็กๆทุกคนตั้งใจก็คือได้อันดับ1ระดับประเทศค่ะ
รางวัลชนะเลิศคืนนี้เลยใช่ไหมตรงกลาง
จริงๆตรงนี้จะเป็น2รางวัลด้วยกันค่ะรางวัลแรกจะเป็นรางวัลที่เราได้รางวัลอันดับที่2ระดับภาคค่ะซึ่งเป็นรางวัลเบื้องต้นที่ได้เข้าไปแข่งระดับประเทศต่อไปค่ะส่วนรางวัลข้างหน้าจะเป็นรางวัลที่ได้รับชนะเลิศระดับประเทศค่ะ
ทีมลูกแม่มูลนี่คือที่มาที่ไปยังไงใครเป็นคนตั้งชื่อทีม
คำว่าลูกแม่มูลนี่เป็นคำที่ปรากฏในเพลงมาร์ชประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในท่อนหนึ่งที่ว่าคนลูกแม่มูลมีต้นทุนชื่อคุณความดีครับเนี่ยคำว่าลูกแม่มูลนี่ปรากฏในเพลงมาร์ชประจำจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ
ที่เขาประกวดนี้เขาใช้อะไรบ้าง
เวทีนี้นะครับซึ่งจัดโดยสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยนี้ใช้กลอนทั้งสิ้น3ชนิดด้วยกัน3ฉันทลักษณ์นะครับก็คือกลอนดอกสร้อยกลอนสักวาแล้วก็กลอนสุภาพครับผมกรรมการกลางจะ กำหนดกระทู้ให้สดๆณขณะนั้นเลยครับก็คือบอกชื่อกระทู้มาเราก็เขียนตามฉันทลักษณ์ ที่ให้เขียนในกระทู้นั้นเลยครับผม
ครับ
กระทู้แต่ละกระทู้นี่ให้เขียนภายใน10นาทีเท่านั้นครับผม
โอ้10 นาที
ซึ่งเมื่อได้กระทู้แล้วต้องรีบคิดรีบเขียนทันทีเลยครับ
เดี๋ยวแต่ละคนทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างทีม
ก็ช่วยพี่ขวัญคิดคำขึ้นมาครับคิดคำ คำศัพท์บ้างหาสำนวนนะครับที่ว่ามันคล้องจองกันแบบประมาณนี้ครับก็เป็นคนช่วยคิดพี่ขวัญครับ
อ่าฮะ เป็นไงได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ก็ประสบการณ์ที่ได้ก็คือได้รู้จักคำศัพท์ใหม่ๆครับที่ว่าเราไม่เคยคุ้นชินมาเลยครับ
ค่ะในส่วนของหนูนะคะก็คือหนูจะได้รับหน้าที่เป็นคนเขียนค่ะแล้วก็ช่วยกันแต่งเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องที่ก่อนที่เราจะส่งให้คณะกรรมการค่ะคือภายในระยะเวลา10นาทีเนี่ยค่ะเราต้องรวมเขียนลงไปในกระดาษแล้วซึ่งต้องเขียนเป็นปากกาเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวนะแต่ละกระทู้นี่ก็คือให้10 นาที
10นาทีค่ะ
มีทั้งหมด3กระทู้ก็คือ30 นาที
ใช่ค่ะก็คือแต่ละกระทู้ก็ให้ระยะเวลา10นาทีหลังจากจบกระทู้แรกอย่างเงี้ยค่ะกรรมการเขาก็จะเก็บในส่วนแรกไปแล้วก็แจกโจทย์ที่2แล้วก็แต่งต่อ10นาทีแบบนี้ไปจนครบ3กระทู้ค่ะ
เคยแต่งกลอนครับตอนอยู่มัธยมครับ ก็เลยรู้สึก
แต่งกลอนอะไร
ตอนมัธยมจะเป็นกลอนสุภาพก็เลยคิดว่ามีประสบการณ์มานิดนึงครับก็เลยอยาก จะมาแต่งร่วมกับพี่ด้วยก็เลยเข้าทีมมาครับ
ค่ะทำไมขวัญมีความสามารถพิเศษด้านนี้ด้านการประพันธ์ด้านการแต่งกลอนอะไรต่างๆมีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนไหนนะครับ
มัธยมต้นมัธยมปลายนะครับก็เริ่มเดินสายประกวดลักษณะนี้นะครับ มีคุณครูที่คอยชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเสมอมานะครับเมื่อปี 64 นะครับปีการศึกษา 2564 ก็ได้รางวัลชนะเลิศการประกวด คำขวัญนะครับวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับของกระทรวงวัฒนธรรมครับ
อาจารย์ตุ่นเห็นเป็นยังไงบ้างน้องๆที่ประพันธ์ออกมานะครับพอทราบถึงการประกาศผลลุ้นไหม
ลุ้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ได้ยินว่าเป็นรางวัลชนะเลิศครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่รู้สึกว่าเขาแต่งได้สละสลวยแล้วก็ราบรื่นค่ะทั้งเนื้อความก็สื่อความได้ดีชัดเจนการเลือกสรรคำก็ถูกต้องเหมาะสมค่ะ
ก็อยากจะฟังดูหน่อยนะในส่วนของผลงานการประพันธ์ ของพวกเรา
เป็นกระทู้กลอนดอกสร้อยแล้วกันค่ะ ซึ่งเราได้รับโจทย์ว่าที่แห่งนี้ค่ะก็คือในวรรคแรกเราจะ เป็นชื่อเป็น หัวข้อแล้วก็มีคำว่าเอ๋ยค่ะแล้วก็ในวรรคสุดท้ายเราต้องลงคำว่าเอ๋ยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตฟังไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมกันแล้วกัน
ที่เอ๋ยที่แห่งนี้คือศักดิ์ศรีสถาบันการศึกษา ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่บ่มเพาะปัญญามหาชนสมเด็จช่วงบุญนาควางรากฐานวิชาการล้ำเลิศบังเกิดผลสร้างบัณฑิตมุ่งหน้าสู่สากล โลกยินยนเกียรติศักดิ์ศรีแห่งนี้เอ่ยค่ะ
ที่พูดถึงม.ราชภัฏบ้านสมเด็จก็คือเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
เพราะว่าในกระทู้นี้ค่ะเราได้หัวข้อว่าที่แห่งนี้เราก็คุยกันว่าที่แห่งนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นที่ไหนดีเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเป็นสถานที่ที่เราแข่งขันอยู่ตอนนี้แล้วกันเป็น สถานที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
กลอนสุภาพนี้ได้หัวข้อว่า ได้กระทู้ว่าสุขใจได้เรียนรู้ครับ สุขใจได้เรียนรู้ทีนี้เราก็นึกถึงว่า มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ทีนี้เราก็ช่วยกันคิดในประเด็นที่เกี่ยวกับการศึกษานะครับดังนี้นะครับ การศึกษาคือหนทางสร้างชีวิต เป็นบัณฑิตมีคุณค่าพาสุขสันต์ด้วยภูมิรู้คู่ภูมิธรรมนำชีวัน จึงครบครันเป็นคนดีศรีสังคม เกิดผลลัพธ์คือสุขใจได้เรียนรู้ นำไปสู่ความก้าวหน้าพาสุขสม ผู้รู้รักการศึกษาน่าชื่นชม ควรเพาะบ่มนิสัยนี้เป็นสีตนครับผม
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
ประมาณนี้ครับ
แต่งภายใน 10 นาที
ใช่ครับ
กระทู้กลอนสักวานะครับ ได้หัวข้อว่าความเป็นไทยครับ สักวาความเป็นไทยได้ประจักษ์ เอกลักษณ์ล้ำเลิศเทิดศักดิ์ศรี ภาษาไทยคือสมบัติแห่งความดี งามศาสตร์ศิลป์ประเพณีมีน้ำใจ ร่วมรู้รักสมบัติชาติประกาศก้อง รากเหง้าเราทั้งผองนั้นยิ่งใหญ่ ด้วยชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นฉัตรชัย ความเป็นไทยคือสมบัติเด่นชัดเอยครับ
โอ้โห สุดยอดมากนี่คือ 3 กระทู้นะครับ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตุลเพิ่มเติมหน่อยนะ หลักสูตรภาษาไทยและการสื่อสารนะครับ ของคณะ ศิลปศาสตร์นี้ ยังไงบ้างการเรียนการสอนแล้วก็ความน่าสนใจเข้มข้นนะครับ
ก็สำหรับหลักสูตรภาษาไทยและการสื่อสารนะคะ อยากมีส่วนร่วมในการสนับสนุนผู้ที่สนใจในด้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งคำประพันธ์หรือว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษา ซึ่งในหลักสูตรจะมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะว่าถ้าใครอยากมาร่วมเป็นทีมในการแต่งร้อยกรองด้วยกัน หรือว่าสนใจในเรื่องของการเขียนในด้านอื่นๆ สามารถติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ร่วม แรงร่วมใจกัน แล้วก็ฝึกซ้อมเพื่อส่งเข้าประกวดกันต่อไปค่ะ
ครับขวัญชัยล่ะครับ มาพูดถึงความสำเร็จในครั้งนี้อยากขอบคุณใครพิเศษบ้างในนามของทีมลูกแม่มูลก็แล้วกันเชิญครับ
ครับผม <coughs> ในนามทีมลูกแม่มูลนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กมลวัฒน์เล็กนาวานะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาทีมนะครับ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 นะครับ 65 66 จนถึงได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติในครั้งนี้ครับผม นอกจากนี้ก็มี หลักสูตรภาษาไทยและการสื่อสารนะครับ ที่ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานพัฒนานักศึกษานะครับ ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเสมอมานะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเราครับผม
ครับและเช่นเดียวกันก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ทีมลูกแม่มูล นะครับ ที่ สร้างชื่อเสียงแล้วก็ความภาคภูมิใจนำความภาคภูมิใจมาให้กับ มหาวิทยาลัยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ตุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือ ช่วง เวลาดีๆนะครับ กับความภาคภูมิใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ